บรรดาเหยื่อยางแบบต่างๆที่นิยมใช้ตกปลาช่อน การตกปลาช่อนถือเป็นเกมการตีเหยื่อปลอมที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะสามารถหาแหล่งหมายได้ง่ายกว่าเกมการตกปลานักล่าชนิดอื่น ทั้งตามแหล่งน้ำข้างถนน ห้วยหนองคลองบึงต่างๆ อีกทั้งปลาช่อนเป็นปลานักล่าที่กินเหยื่อได้หลากหลาย ทั้งเหยื่อผิวน้ำ กลางน้ำ ใต้น้ำ และติดพื้นน้ำ จัดเป็นเกมการตกที่หลากหลาย ใช้เหยื่อได้หลากหลายสไตล์ โดยปัจจุบันเหยื่อตกปลาช่อนที่มาแรง ต้องยกให้เหยื่อในกลุ่มเหยื่อยาง ซึ่งก็ถือว่ามีการพัฒนาปรับเปลี่ยนมาตลอด เพื่อให้เหมาะสมกับการตกปลานักล่า ใช้งานได้ง่าย เก็บคมเบ็ดได้ดี มี action ที่แจ๋ว และเนื้อสัมผัสเวลาปลากัดงับเหมือนจริง ปลาไม่ระแวง งับย้ำๆ ซ้ำคมเบ็ดจมเขี้ยว เหยื่อยางจึงเป็นรูปแบบเหยื่ออีกหนึ่งชนิดที่นักล่าปลาช่อนต้องมีเก็บไว้ในกล่องเหยื่อ โดยเหยื่อยางนี้นั้นก็จะเน้น2รูปแบบ คือเหยื่อยางผิวน้ำและเหยื่อยางที่ใช้ใต้น้ำ 1. เหยื่อยางผิวน้ำ เหยื่อยางผิวน้ำสำหรับตกปลาช่อนนี้นั้น ถือว่าเป็นเหยื่อยางตกปลาช่อนตั้งแต่ยุคบุกเบิก เข้ามาแทนพวกเหยื่อเขียดเป็น โดยจะเป็นรูปทรงกบเขียดจิ้งจก ซึ่งยุคแรกๆนั้น ความพลิ้วไหวและสัดส่วนของเหยื่อยังไม่สมดุลมากนัก กบเขียดยางก็จะออกแข็ง เหยื่อจิ้งจกยางก็ขนาดยาวไปสักหน่อย กัดไม่ค่อยโดน จากนั้นก็มีการปรับปรุงพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากเหยื่อแบรนด์นำเข้า และเหยื่อจากฝีมือคนไทย รูปทรงเลียนแบบกบ เขียด จิ้งจก หนู หรือสัตว์อื่นๆ รวมไปถึงดีไซน์ที่มาจากจินตนาการ โดยที่เห็นหลักๆก็จะเป็น2รูปแบบคือ 1. เหยื่อยางผิวน้ำแบบนุ่มหนึบ โดยมากจะเป็นเหยื่อที่ผลิตจากน้ำยางพาราที่นักตกปลาบ้านเรานิยมทำกัน โดยลักษณะเหยื่อเลียนแบบสัตว์เหยื่อในธรรมชาติต่างๆ เช่น กบ เขียด หนู กิ้งกา ลูกเป็ด เป็นต้น จะใช้กับเบ็ด2ทาง บางรุ่นก็มีขายาว บางรุ่นก็ติดใบสปิน ติดพู่เป็นต้น 2. เหยื่อยางผิวน้ำแบบนุ่มนิ่ม เหยื่อยางผิวน้ำแบบนุ่มนิ่มก็มักจะผลิตจากพลาสติกอ่อน หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกเหยื่อรูปแบบนี้ว่า soft plastic lure โดยเนื้อวัสดุเมื่อจับแล้วก็จะนุ่มนิ่มยืดหยุ่นกว่าแบบแรก จะใช้กับเบ็ด2ทาง เบ็ดตาเดียว หรือเบ็ดสำหรับเกี่ยวเหยื่อยาง รูปทรงก็เช่นกบ เขียด จิ้งจก หรือการดีไซน์รูปแบบต่างๆ โดยมากจะมีส่วนหางส่วนขาที่ยื่นยาวพลิ้วไหว ช่วยในการสร้าง action หลอกปลา 2. เหยื่อใต้น้ำ เหยื่อยางที่ใช้ใต้น้ำหรือดำน้ำก็เช่น พวกเหยื่อปลายางหนอนยางที่ใช้กับเบ็ดหัวจิก หรือเหยื่อกบยาง กุ้งยาง หรือรูปทรงเลียนแบบสัตว์ หรือแมลงชนิดต่างๆ กระทั่งเหยื่อยางที่มาจากจินตนาการ หรือการดีไซน์ตามหลักฟิสิกส์ต่างๆ เหยื่อยางที่ใช้กับปลานักล่าใต้น้ำเหล่านี้ โดยมากจะมีลักษณะแผ่นหางแบนใหญ่พลิ้วไหว เหมือนเหยื่อจริงๆว่าอยู่ในน้ำซึ่งอาการหรือ action เหยื่อนั้นจะขึ้นอยู่กับผู้ตกโดยใช้การ jerk หรือกระตุกปลายคันซึ่งรูปแบบการใช้งานเหยื่อยางใต้น้ำที่นิยมก็มีดังนี้เหยื่อยางใต้น้ำรูปแบบที่1 เท็กซัส rig ถือเป็นรูปแบบการตกที่ได้รับความนิยมในกลุ่มนักตกปลาช่อนที่นิยมชมชอบการเดินหนอนเป็นพิเศษโดยเท็กซัส rig มีส่วนประกอบของอุปกรณ์หลัก3อย่างหนอนยางตาเบ็ดสำหรับเกี่ยวหนอนยางและตะกั่วแต่บางคนก็จะมีลูกปัดเพิ่มเข้าไปด้วยเพื่อลดการกระแทกของตะกั่วและตาเบ็ดเป็นรูปแบบการตกที่ถือว่าอเนกประสงค์เหมาะกับหมายโล่งหรือมีอุปสรรคใต้น้ำไม่มากแต่บางคนอุปสรรคเยอะก็ชอบก็อยู่ที่ฝีมือใครฝีมือมันรูปแบบเหยื่อยางที่2 แคโรไลนาริก ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่นิยมตกปลาช่อนในแหล่งน้ำที่พื้นด้านล่างเป็นโคลนเพราะหากใช้รูปแบบเท็กซัสริกทั้งเหยื่อทั้งตะกั่วก็จะจมโคลนไปด้วยกันแต่แบบแคโรไลนาริกนี้นั้นตะกั่วกับเหยื่อจะแยกจากกันชัดเจนตะกั่วจมแต่เหยื่อยังสร้าง action ได้ยิ่งหากเป็นเหยื่อยางแบบลอยก็จะลอยเหนือพื้นโคลนได้ดีปลานักล่าก็เห็นได้ง่ายขึ้นรูปแบบเหยื่อยางที่ 3 หัวจิก เหยื่อยางที่ใช้กับหัวจิกก็เช่นเหยื่อหนอนยางปลายางโดยหัวจิกนี้นั้นจะเป็นส่วนที่ให้น้ำหนักในการทรงเหยื่อซึ่งมักทำมาจากตะกั่วจะมีทั้งรูปทรงกลมหรือลักษณะเลียนแบบหัวปลาติดมากับตาเบ็ดเวลาใช้ก็เกี่ยวเหยื่อยางใช้ตีได้เลยรูปแบบเหยื่อยางใต้น้ำแบบที่ 4 เหยื่อปลายางทรงกระดีออกแบบมาให้ใช้งานเหมือนกระดีเหล็กแต่เปลี่ยนวัสดุเป็นพลาสติกอ่อน action ก็จะเหมือนปลากระดีเหล็กแต่จะมีความนุ่มนวลละมุนกว่า รูปแบบเหยื่อยางใต้น้ำแบบที่ 5 ปลายางสำเร็จรูปต่างๆเหยื่อปลายางสำเร็จรูปก็คือเหยื่อที่มาพร้อมตาเบ็ดไม่ว่าจะเบ็ด3ทางเบ็ดตาเดียวหรือทั้งสองชนิดซื้อมาปุ๊บก็ตกได้เลย 3. เหยื่อ 2 in 1 ก็คือเหยื่อผิวน้ำหรือจมน้ำที่นักตกปลานำมาปรับประยุกต์ใช้เช่นเอาเหยื่อหนอนที่ใช้ใต้น้ำมาใช้ลากผิวน้ำหรือใช้เหยื่อกบผิวน้ำมาถ่วงตะกั่วตกใต้น้ำโดยก็มีเหยื่อบางรุ่นที่ผลิตออกมาเพื่อใช้ได้ทั้งผิวน้ำและใต้น้ำก็มีเช่นกัน การใช้งานเหยื่อยาง การใช้งานเหยื่อยางแต่ละชนิดแต่ละแบบนั้นจะดูจากลักษณะแหล่งหมายเป็นหลักหากหมายรกมีพืชน้ำจอกแหนเหยื่อที่เหมาะสมก็จะเป็นพวกผิวน้ำที่ลากระมาบนพื้นน้ำหากหมายโล่งก็สามารถลองใช้เหยื่อผิวน้ำก่อนได้หากไม่ได้ผลก็ค่อยมาใช้เหยื่อใต้น้ำต่างๆเช่นหัวจิ๊กปลายางหนอนยางหรือการใช้ตะกั่วถ่วงยางกระตกในรูปแบบเท็กซัสริกแคโรไลนาริกซึ่ง action การใช้งานนั้นก็ขึ้นอยู่กับเหยื่อและลักษณะแหล่งหมายเหยื่อผิวน้ำและใต้น้ำก็จะมี action ที่ต่างกันเหยื่อผิวน้ำนั้นจะเน้นระดับความเร็วการเคลื่อนไหว ช้าบ้างเร็วบ้าง ในขณะที่เหยื่อดำน้ำจะอาศัยการกระตุกปลายคัน หรือที่นิยมเรียกว่าเจอคัน ช่วยในการสร้าง action เหยื่อให้เสมือนเหยื่อจริง การเกี่ยวเบ็ดเหยื่อยาง การเก็บซ่อนคมเบ็ด การเกี่ยวเหยื่อยางโดยพื้นฐานก็คือ การฝังคมเบ็ดไปตามแนวยาวของตัวเหยื่อ ซึ่งในยุคแรกๆของเหยื่อยางบ้านเรานั้น ถ้าใครเคยได้ใช้เหยื่อจิ้งจกยาง จะรู้ว่ามันน่าหงุดหงิด เมื่อปลาเข้ากัดแล้วว่าติดบ้างไม่ติดบ้าง จะเอ็นเอียงไปทางไม่ติดซะมากกว่า จนแทบจะเอามาเคี้ยวกินเองซะเลย แต่เมื่อเริ่มจับจังหวะ หรือรู้เหลี่ยมเหยื่อ เหลี่ยมปลา ปล่อยให้มันกลืนเต็มคำค่อยวัด ก็เริ่มจะเข้าท่าเข้าที โดยนอกจากการเกี่ยวเบ็ดฝังตามลำตัว ก็ยังมีการเกี่ยวรูปแบบอื่นๆ ตามลักษณะเหยื่อ หรือตามลักษณะเบ็ด เช่น การเกี่ยวเหยื่อยางในสไตล์เท็กซัสริก และแคโรไลนาริก ที่ตาเบ็ดอยู่ด้านนอกตัวเหยื่อ หรือในเหยื่อหลายๆ ยี่ห้อ ก็จะมีจุด mark หรือร่องบาก เป็นจุดที่คมเบ็ดแทง หรือเก็บคมเบ็ดในร่องบากนั่นเอง สิ่งที่สำคัญในการเกี่ยวเหยื่อยางเหล่านี้ก็คือ ความสมดุล เหมาะสม ระหว่างตาเบ็ดกับเหยื่อ โดยตาเบ็ดเมื่อเกี่ยวแล้ว ตัวเหยื่อจะต้องตรง หางพลิ้วไหวได้ดี และอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม โดยจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางของตัวเหยื่อ ไม่ค่อนไปทางท้าย หรือมาทางหัวเหยื่อมากจนเกินไป การเก็บซ่อนคมเบ็ดก็อยู่ที่สภาพหมาย หมายรกสวะเยอะ การเก็บคมเบ็ดก็ให้มิดชิดฝังเนื้อเหยื่อ หากหมายโล่งไม่มีอุปสรรค ก็จะปล่อยคมเบ็ดโผล่ออกมา เพื่อการ set hook ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ครับ เหล่านี้ก็เป็นเหยื่อยางรูปแบบต่างๆ ที่นิยมใช้ตกปลานักล่ากัน โดยเฉพาะเจ้าปลาช่อน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทาง แก่เพื่อนนักตกปลามือใหม่นะครับ ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่ง ร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ